กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ครั้งที่สี่สิบเอ็ด บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควตาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนภิกขเยเถระโกภควาปัญจวิคี เยภิกขุอมันเตสิ เอวเมภิกขเวอันตา ปัปปะชิเตนะนาเส วิตาภายโยชายังกาเมสุกามาสุภาลิกานุโยโกหิโนกโมโป สุชนิโกอะระ หิโยอนันทสันนิโตโยชายังอันตกิ ลามาสานุโยโกทุโขนะอาริโยอนันทสันนิโตเอเตภิกขเวอุโภอันเต อนุป ธัมมามาจิมาปฏิปทาคถาคเทนะอภิสัมพุทธา โภกรณียากรณีอุปสมยาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อุตมาจสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาคถาคเทนะอภิสัมพุทโธชาโภกรณียากรณีอุปสมยาอภิญญายาสัมโพธายาภิพายายาสังวัตติ อายเม วะอริโยอันตอิโกมะโกเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโค สาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาคถาคเทนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียากรณีอุปสมยะ อภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อิทังโขปนาภิกขเวทุกขาอริยสัจจังยาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณปิทุกขัง สากะโสกะปิ ปริเทวทุกขโทมนันตุภยสาปิทุกขาอายัมปิเยหิสัพพโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนาลภาติตปะ ทุกขัง สังขิเตปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจัญญายังตัณหาโพโนภวิกานันทิราคะสหกตาตัน อาตาตตาภพินันทินีเสยทิทางกามตัณหาภวตัณหาภิวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจัง โยสันทโทตัสสะเยวตัณหายะอัตเสสวิราคานิโรโคจาโค ปาตินิสโกมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทา อริยสัจจังยายาเมวะอิระ อริโยอาสาธิโกมะโกเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาเยติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญา อุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังวาหาตันพันติเนภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง จังวาหินันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังทันเตสัจจิกาตันวิติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันตันติปตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรธาคามีนีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธาคามีนีปฏิปทาอริยสัจจังภา ภาเวตัมพันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธาคามีนีปฏิปทาอริยสัจจังภาวะภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตทวาสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมเกสหัสธัมมานิยาปชายะสัทเวมนุสายะอนาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปยาสิง ยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตทวาสกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทังอโหสิอาทหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมเกสพมเกสหัสธานุนานิยาปชายะสระเบมาทุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธปยาสิงยายานะจาปนะเมทัสสนังอุทาปฏิอวะอาอุปากุปปาเมวิมุตติหยะมันติตาชาตินันทิฐานิ ปุนันภโวติอิทัมมจโวภควตาอันตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภวาโต ปาสิตังอภินัตถุอิปัญญาปนาเวชากลามัสสิปยาเมนาอามันโมโกทันตันสาวิลาวิลามลังธัมมะจักขุง อุทาปฏิยังกิจิสามมุทยะปะธัมมังสัพพทัง นิโรธามะธัมมติวัติเตจะภควตาธัมมะตะเกกุมมาเทวาสถามนุนาเวสงเอตัมภควตาวรณติยังอิติปตเนภิกขตเย อนุตตรังธัมมจักกังววัติตังอปะ ติวติยังสัมมเนเยสัมมามุเนเวเทวะเนนะ วาปมุนาวาเคนะจีวาโลกันวิติกุมพนังเทวนังสัตตุวาจตุมหาราชิกาเทวะตนุนาเวสุงจตมหาราธิกานังเทวนังตต วาต ตาวติตาติสาเทวะสัตนุนาเวสุงตวติสานังเทวนังตตุวายามาเทวะสัตนุนาเวสุงยามนังเทวนังตตุวาตุติตาเทวะสัตมุนาเวสุงตุติตานังเทวนังตตุวานิ นานาตติเทวาตตุมาเวสุงนิวาตินังเทวนังตตุวาปลานิ มิตวะตตติเทวาตนุมาเวสุงวลานิมิตวสะวัตินังเทวะตตตุวาปมายิกาเทวะตนุมาเวสุงเอตัมภควตาปรณสิยังอิติปัตเนภิกขเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอภาวติยังสม เนนะวาปมุนาวาเท นะ วามาเลนะวาปมุมนุนาวาเกจจิวาโสกัสมิติอิอิหะเตนะชะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสันโธอัมพุจจจิอายัญจะทัสสะทหสีโลกาธาตุสังกัมปิสังกัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปโนจโล โอลาโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิอติกิ กัมมะเวมีวะเทวนังเทวนุภาวะอัตโขอัต ภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญสิงภวโตโกทัญโยอา ยาลิวัฏโกทันทันโยติ อิติหังอายะสโมโกทัญญันสะอายาโกทัญโยเทวะ นามังอโหสีติ